สมรรถนะประจำสายงาน ประกอบด้วย การคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ การสื่อสารและการจูงใจ การพัฒนาศักยภาพของบุคลากร และการมีวิสัยทัศน์ การคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ ความคิดเชิงระบบ System Thinking หมายถึง การคิดเป็นขั้นเป็นตอน มองปัจจัยที่เกี่ยวข้องอย่างครอบคลุม ในการทำงานและกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง หลักการคิดเชิงระบบที่จะยกตัวอย่างคือ พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นวงจรเดมมิง ประกอบด้วยการวางแผน การปฏิบัติ การตรวจสอบ การติดตาม การประเมินผล และการปรับปรุง แก้ไข และพัฒนา การคิดวิเคราะห์และการสังเคราะห์ ประเภทของการคิด เป็นการคิดวิเคราะห์ความสำคัญ การคิดวิเคราะห์ความสัมพันธ์ และการคิดวิเคราะห์หลักการ ต้องอาศัยข้อมูลและสารสนเทศ โดยใช้หลักยึด สามรอ นั่นก็คือ รอบรู้ รอบคอบ และรอบด้าน การคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ การคิดวิเคราะห์สภาพหน่วยงานและองค์กร อาจจะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า SWOT Analysis การคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ การวิเคราะห์ปัจจัยภายในองค์กร อาจจะใช้ เจ็ด เอส ซึ่ง เจ็ด เอส นั้นหมายถึงอะไร เจ็ด เอส หมายถึงโครงสร้างองค์กร ระบบการปฏิบัติงาน บุคลากรทีมงาน ทักษะบุคลากร รวมถึงกลยุทธ์และยุทธศาสตร์ในการทำงาน รูปแบบการบริหาร ค่านิยมร่วมขององค์กรในการปฏิบัติงาน การสื่อสารและการจูงใจ การเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อสาร ในที่นี้ขอยกตัวอย่างเช่น การติดตามผลและการให้ข้อมูลสะท้อนกลับ การสื่อสารหลายๆวิธี หรือการเลือกใช้เวลาในการสื่อสาร หรือการพิจารณาระยะเวลา การใช้รูปแบบที่เหมาะสม การอ้างอิงข้อมูล การรู้เท่าทันที่จำเป็น การยึดหลักธรรมเนียมปฏิบัติในการสื่อสาร แล้วก็การรับฟังอย่างตั้งใจ การสื่อสารและการจูงใจ การจูงใจนั้นก็หมายถึงการนำเอาปัจจัยต่างๆ มาเป็นแรงผลักดันให้บุคคลแสดงพฤติกรรมออกมาอย่างมีทิศทาง เพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายตามหลักการ การจูงใจจะต้องคำนึงถึงอะไร หนึ่ง คำนึงถึงความต้องการ ภาวะขาดบางสิ่งบางอย่างของทางร่างกายและจิตใจ มีแรงขับตัวกำหนดทิศทางไปสู่จุดหมายนั้นๆ สิ่งล่อใจตัวกระตุ้นเพื่อให้พฤติกรรมที่คาดหวังได้แสดงออกมา การพัฒนาศักยภาพของบุคลากรหมายถึงความสามารถในการให้คำปรึกษา แนะนำและการช่วยเหลือ การแก้ปัญหาให้แก่เพื่อนร่วมงาน รวมถึงผู้เกี่ยวข้อง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาบุคลากร ปฏิบัติตนให้เป็นแบบอย่าง รวมทั้งการส่งเสริมให้โอกาสผู้ร่วมงานได้พัฒนาตนเองในรูปแบบต่างๆ การมีวิสัยทัศน์หมายถึงความสามารถในการกำหนดวิสัยทัศน์ทิศทางหรือแนวทาง การพัฒนาองค์กรที่เป็นรูปธรรม เป็นที่ยอมรับและเป็นไปได้ในการปฏิบัติงาน การยอมรับแนวคิดและวิธีการเพื่อพัฒนางาน คุณลักษณะของวิสัยทัศน์ หนึ่ง ต้องการทำอะไร สอง ทำไมต้องการทำให้สำเร็จ สาม ท่านคาดหวังผลอย่างไร